โอ้ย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 
เอามาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เดี๋ยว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  เอาไงคลิปไม่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยถอยก่อนถอยก่อนเคลียร์คลิปก่อ
อืม
น <laughs> น้องพลอยกับน้องปางก็วิ่งไล่ฆ่ากันเหรอ <laughs> ฆ่ากันเองนะแอดมินฆ่ากันเอง
ใช่ กดแค่อะไรกันนานหรือเปล่าจ้าแอดมินสองคนเนี้ย
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยคลิปเข้าคลิปเข้า เอาเอาเอาโอ
อ่ะ
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืออือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนเข้าไปในป้อมเพื่ออะไรอะจ๊ะกิฟโอ้ยเดี๋ยวนะ เน็ตมันไม่ได้เลยอะเอ้ยเดี๋ยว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 
อ่ะเน็ตมาแล้ว
อ๋อเน็ตมาแล้วเหรอ
อือฮึ
คนดูคงไปหมดแหละ
หัวใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปดูย้อนหลังเอา
เออดูสองคน
มันหลุดไง
ใช่
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย อือหือ อือหืออือหือ อือ อือหือ โอ้โห เป็นไงล่ะ ถอยเลย ถอยก็เอาถอยไปไหนดีไม่รู้จะถอยไปไหนดี เออเออเดี๋ยวนะนะนะ ตัดบัฟกัน <laughs> ยังยังไม่มาเอาบัฟฟ้าเหรอคะไม่เป็นไรตอนนี้ต้องเอาบัฟฟ้านะ
เหรอ
อืมอืมต้องใช้เลยแหละจำเป็น
อืมเดี๋ยวไปเอาก็ได้
เดี๋ยวตาหน้า เออเออ เอาหมูหวานหมูหวานถอยเราก็ถอยไป
พี่จำจะสดต่อไหมจะ stream ต่อไหม
เออ เน็ตมันไม่เอื้ออำนวยอะค่ะน่าน่าจะ น่าจะน่าจะไม่ได้อ่ะเออ
กลัวกลัวหลุดน่ะกลัว stream stream อยู่แล้วมันหลุดน่ะ
กลัวเล่นเมื่อกี้นี่มันหลุดไปยาวมากเลยนะเอาไปน้องมาเดินมัวแต่อ่านแชทเดินชนก้อนหินเล่นซะงั้น
<laughs>
อ้าวอ้าวอ้าวตาลาตาลาตาลามานี่เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถอยก่อน ไปไหนดีอะ เห็นใครแวบๆอยู่ในป่า
เนี่ยนี่แหละ
อ๋อเหรอ
อ่าโดนโลกิเล่นไปแล้ว
เหรอ เอาบัฟแดงฝั่งเฮียก่อนนะ ขอหน่อยนะเฮียไม่มีคนมาเอาไงมันเสียของแหมไหนมันก็เกิดละ
<laughs> ตามสบาย
เอ้า ตายตายตาย ไม่น่าเราจะหมดว่ะนะ โดดเข้าไปกลางวงเนี่ยอ่ะ อือหือ อือหือเอาได้คิวแล้วฉันโอ้โหดีใจน้ำตาไหล โอ้โห ในที่สุดก็ได้คิวใครบ้างสักที โอ้ย เดี๋ยวนะเหนื่อย
น้องฮาร์ปบอกจะตดตอบป่ะตอบหน่อย
เออ
ไม่แน่ใจ
เน็ตมันหลุดนะคะน้องแสดงว่าน้องไม่ได้ไม่ได้ดู
เออ
ไม่ได้ดู stream อยู่นะคะไม่รู้ แวะ แวะ เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวโดนมาจังกล้าไล่ตามหมูป่า เอ๊ะ ทำไมฝั่งเราตายสองคนล่ะ
จะเมื่อกี้มาล้วงหน้าบ้านไง
เอ้ากดผิด ไปกดฮิวทำไมมันต้องเอาไว้ฮิวเวลากดให้เพื่อนเนี่ยกีบ อืมเดี๋ยวนะ วายมาเพื่อนมา ขอก่อนมานาหมดมานาหมด ขอขอไปเติมมานาก่อนนะคะคือเลือดเลือดหมดนี่ไม่ไม่หนักใจเท่ามานาหมด มานาหมดนี่เรื่องใหญ่ โอ้ไม่น่าเลยอ่ะเมื่อกี้นี่อุตส่าห์เก็บคิวไว้
เอ้าผิดด้าน
บอกแล้วอย่าไปใกล้หมูหวานนะแหก
เปล่ากด skill ผิดด้าน ไม่ได้เล่นนานไงจำไม่ได้
เออมันต้องหยิบตรงกันข้ามไงนะคอร์สอ่ะ
เออ
เขาเล่นไม่ได้เลย
จะกดเข้าไปเดินไปกดออกอะดิ
นานยังครับอ๋อ นานนานแล้วค่ะ
นานแล้วครับแล้วก็หลุดไปนานแล้วด้วย
แล้วก็หลุดหลุดไปตั้งนานแล้วนี่เพิ่งต่อกลับเข้ามาได้ค่ะคนดูหนีหมดละ
อือฮึ
<laughs> โหมดเกมนี้ทำยังไงอะคะก็ไปตรงคำว่าสร้างเกมค่ะแล้วมันก็จะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคะ ก็เล่นกันเองเลย อุ้ยอุ้ยอ้าวมีคนเอา Dark Slayer มา เล่นเกมอยู่ไอ้พิมพ์ไงอาจารย์แหมมีน้อยใจด้วย
<laughs>
เอาโห มาเอาแล้วก็ไม่บอกกันเดี๋ยวเดี๋ยวกิ๊บไปเคลียร์คลิปให้นะคะโอ้ยกระตุกมากเลยอะ เก็บ stack ก่อนโอเคได้ละฟอนต์แดงแล้ว
อืมกดผิดอีกแล้ว
เออ นี่โอเค ได้เกาะทองแล้วมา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 ทีนี้ใครยิงแรงๆเนี่ยมาเลย ยิ่งแรง ยิ่งแรง ยิ่งสะท้อนแรงมา มา มา อุ้ยเฮ้ยลืมไม่ได้เล่นทาร่า เดี๋ยว เอ้ย ตาย ตาย อือหือ กดอะไรไม่ได้เลยชีวิต
ได้แต่กดหน้าจออย่างเดียวอะ
กดไม่ลงไงเมื่อกี้นี่ ไม่ลงสักอย่างเลย
อืม
เฮ้ยเนี่ยตอนนี้ละเฮียรีบมาเร็วเขาตายฝั่งเขาตายสามคน เอาเฮียก็ตายเหรอ
อืมดูดิยอดเลขสวยๆไหม ตายตั้งสิบสามนะ
โอ้ยเขาก็ตายสามครั้งแล้วเนี่ย
สามกับสิบสามมันใกล้กันเหรอ
วันศุกร์ไงเฮียศุกร์สิบสาม เออ คันคุงเหรอ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เฮียชวนนะคะ พี่เวลากดใช้ skill ผิดพี่หัวร้อนไหม คือแบบถ้ามันเป็น skill ของเราเองอะไอ้สามตัวที่เป็น skill สามอันของเรานะ กดผิดเนี่ย เออมันก็ยังไม่หัวร้อนเท่าไหร่แต่ว่าพี่จะพยายามรักษาไอตัว Challenger อะ skill Challenger ที่แบบเป็น heal อะไรเงี้ยมันมันต้องเอาไว้ใช้กับเพื่อนพร้อมกันเยอะๆหลายๆคนไงคะมันถึงจะคุ้มไง เออ พี่สั่นไม่ให้ผมคิว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เออเนี่ยแล้วเน็ตไม่ดีอะเข้าไปปุ๊บแบบดับ ดับเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมารวมกันเร็วเร็วเร็วจะกดฮิวให้เร็ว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 เออเนี่ยมันต้องงี้ ไม่สนใจละตีป้อมเอาตีกันเองไป ขอตีป้อมนะคะ เอ้ยเอาออกออกออกกิ๊บออกออก <laughs> ไหวเดี๋ยวดูสิ เลือดป้อมเหลือเยอะไหมเนี่ย เฮ้ยก็ตายห้ามาแล้วนี่แหละจังหวะนี้แหละ นี่แหละ เย้ <laughs> ยกโทษให้ด้วงด้วยอะไร เอาของไม่ได้เข้าไม่มีมานา อ๋อ โอเคโอเค พี่แต่เมื่อกี้ไลฟ์เป็นอะไรเหรอครับเมื่อกี้นี้มัน มันเน็ตไม่ดีค่ะ เป็นเพื่อนในเกมกับพี่แล้วชื่ออะไรคะ นี่เห็นไหมส่วนใหญ่เวลาพี่เล่นนะคะ จะไม่ค่อยได้คิวหรอกแต่ว่ามักจะมีเครื่องหมายอันนี้นะคะ เครื่องหมายอันนี้ก็หมายถึงว่าเราดันป้อมเยอะนะคะ อืม ก็คือพี่จะเน้นดันป้อมนั่นแหละเนาะ คะแนนก็เลยจะไม่ค่อยสูงนะคะ เพราะว่าจะเป็นเน้นเรื่องดันป้อม โอ้โห หมูหวาน เหนื่อยแทนเลยอะคิวไปยี่สิบสาม เมตรเช่า คิวเยอะไปไหมหมูหวาน ตานี้ช่วยช่วยค่าไปสิบสองค่ะ <laughs> เออ เอาอย่างนี้ละกัน เพราะว่าวันนี้เน็ตมันไม่ดีเนาะ เมื่อกี้มันก็หลุดอะ เล่นเล่นนอกรอบกันดีกว่านะคะ คือเวลาพี่บอกว่าเล่นนอกรอบนะ พี่จะหยุดหลังจาก stream นะประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ไปอาบน้ำเตรียมนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อ่าคือพอขึ้นขึ้นที่นอนเสร็จอ่าห่มผ้าเอาหมอนวางเอามือถือตั้งกะว่าเดี๋ยวจะมาเล่นกับ เอฟ ซี พอพี่เข้ามาหายเกลี้ยงหมดแล้วจ้า ไม่มีใคร on เลย <laughs> เลยไม่รู้จะชวนใครนะคะ อืม เอ่อ ก็ไม่แล้วเน็ตเน็ตดีหรือเปล่าจะมาเล่นกับพี่ต้องเน็ตดีนะ เพราะว่าถ้าใครหลุดกลางเกมพี่ลบเพื่อนเลยนะคะ ให้ด้วงเล่นอีกสิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนอกรอบเนาะ มันวันนี้มันเน็ตมันไม่ดีอ่ะ มันกระตุกตลอดเลยนะคะ เออ เลยเดี๋ยว เพราะว่าฝนมันตกอ่ะ ฝนมันตก แล้วพอเวลาฝนมันตกมันเป็นอย่างเงี้ย
ตลอดอ่ะ
ปางเก้ากอดโต้ที่ไม่ได้ไปหาบ่อย จะเอาค้อนไปฝาก <laughs> น้องพลอยใจร้าย <laughs> อืม สองคนนะคะ
จ้ะ
อ่ะโอเค วันนี้มีคนโดเนทมาให้สองคนนะคะ ชื่อน้องพงศธรหลานเศรษฐานะคะ เอ่อ รู้สึกว่าน้องเขาชื่ออะไรเกมมิ่งอะไรสักอย่างเขาบอกไว้อยู่ในคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อขอบคุณให้นะคะ ขอบคุณมากเลย แล้วก็มีน้อง น้องเต้ยเหรอ น้องเต้ยลัดช็อตนะคะ บริจาคมาให้อีกสิบบาทนะคะ ขอบคุณมากเลยนะเนี่ย คนละห้าบาทสิบบาทพี่ก็ดีใจแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อ่า เดี๋ยวนั่งอ่าน นั่งอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะคะ
อือฮึ
<laughs> ชุลมุนนะไม่แน่ใจ ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
แต่แต่แต่คงไม่ได้ stream แล้วล่ะเพราะว่าเน็ตมันไม่ดีจริงๆไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นนะอยากเล่น
เออแต่ เออแต่เน็ตมันไม่ดีนะคะ
เดี๋ยวนอกรอบดีกว่า
ขนาด หนูไปดูอะไรนะกิจงายอะไรเงี้ยกิจงายอ่ะทุกคนรู้จักกิจงายใช่ป่ะ เอออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะคะ เวลาที่เขาเล่นไม่ได้ stream เนี่ยเขาแบบ โคตรเก่งนะแต่ว่า เออเมื่อเมื่อเมื่อเช้ามั้งเขา stream นะเขายังบ่นเลยว่าเฮ้ยเป็นอะไรแบบมันโดดไม่ออกอะไรเงี้ยนะคะ
อืมแต่บังคับไม่ค่อยได้อ่ะ
เออ มันมันจะบังคับไม่ค่อยได้นะคะ น้องๆอาจจะไม่เข้าใจว่า เวลาเรามา stream ไปด้วยนะมันดึงความเร็วเน็ตไปเยอะมากนะคะ
ถึงมากที่สุด
น้องบอกไม่ออมมือเลย เดี๋ยวผม donate ให้ห้าบาท จัดมาจัดมาห้าบาทพี่ก็เอา ช่วยค่าน้ำค่าไฟแล้วก็สะสมไว้นะคะ พี่อยากได้ ช่วยเดี๋ยวพอจบคลิปช่วยกันเขียนโหวตหน่อยอยากให้พี่ซื้อตัวอะไรนะคะ ตอนนี้ มีโครงการว่าจะเอาเงินที่น้องๆส่งมาให้เนี่ยก็ได้ ได้หลายร้อยแล้วเหมือนกันนะ
อือฮึ
ว่าจะไปซื้อตัวนะคะ ตัวแรกเนี่ยซื้อไปแล้วก็ถือว่าเป็น เป็นโครงการสมทบทุนมาจากน้องๆด้วยก็คือสกัดเนาะแต่ว่าที่เล็งไว้ว่า อยากจะซื้อ กำลังคิด คิดอยู่ <laughs> คิดว่าจะซื้อตัวแบบประเภท carry มาดีหรือเปล่านะ มันจะได้แบกทีมได้นะคะ หรือไม่ก็กำลังคิดอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ Assassin ไม่เอาอ่ะ มันเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ
อือฮึ
จริงๆก็อยากได้แบทแมนเหมือนกันนะ
อือฮึ
มันย่องย่องย่องไปแล้วก็แบบอันนี้นะคะ จะจบแล้วค่ะน้องเอกราช อะไรนะ เดี๋ยวก็โดนปรับใหม่เหมือนทาร่า เหรอ ตัวอะไรคะ เล่นด้วยครับ เดี๋ยว add add เฮียมานะ นะคะ
ถูกต้องจ้าน้องปราง
<laughs>
โอ้น้องปรางยังนอนน้อยไปเฮียนอนเยอะกว่าเฮียนอนตั้งสิบสามเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวยุกิฮิระรอ คือ เอ่อ พอจบ stream แล้วว่ารอประมาณสิบห้านาทีเนาะ ขอพี่
สิบห้าหรือครึ่งชั่วโมงนะ
หรือสิบห้าหรือครึ่งชั่วโมง ขอพี่ไปอาบน้องอาบน้ำเตรียมนอนนะคะ จัดที่นอนที่นอนเตรียมนอนก่อน พี่จะได้แบบพอขึ้นที่นอนไปก็นอนเล่นที่นอนแล้วก็เล่นยาวไปเลยนะคะ
แล้วก็หลับคาเกมไป
แล้วก็หลับคามือถือไป <laughs> ปัญหาคือพอพี่เตรียมตัวเตรียมอะไรเสร็จปุ๊บ พี่กลับเข้าเกมมาเอาหายกันหมดแล้วนะ ไม่มีใครให้ชวนเลยนะคะ เออ แบทแมนยืนเลนได้ แต่ต้องอะไรนะ แต่ต้อง save อ่า ผมเล่นโลกิล็อกอย่างเดียว ก็ดีนะ <laughs> อีกอย่างอีกตัวหนึ่งที่พี่อยากจะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งชวนพี่มา อยากซื้อนะก็คือ เอ่อ อยากจะลองเล่น mage นะคะ อีก ไอ ดี หนึ่งอ่ะ อีก ไอ ดี หนึ่งที่เพิ่งสร้างนะคะ ว่าจะใช้ mage นี่ช่วยกันโหวตนะ เขียนไว้ใต้คลิปนะคะว่า เอ่อ อยากจะให้พี่ซื้อ mage ตัวไหนนะคะ ระหว่าง ระหว่างเพ เพต้านะคะ อันนี้แบบอยากได้มากนะคะ
<laughs>
หรือคุณลุงดับเบิลดอนะคะ
น้องปางบอกจะวิ่งตามป้าจะวิ่งตามเฮียแต่วิ่งตามไม่ทันเฮียหลับก่อนใช่ไหมลูก
<laughs> เฮียเขาเป็นนาคอสวิ่งเร็วไงน้องปาง อ่า เอาตัวนี้ดีหรือเอา หรือเอาคุณลุงดับเบิลดอดีคะ เนี่ย คุณลุงดับเบิลดอ นี่ อ่า เดี๋ยวช่วยกันโหวตมา
แกนดับแกนดับ
ดับเบิลดอพี่เพราะว่ามัน มันใช้ฟอนต์นี่นี่เลย ใช้ฟอนต์แฮร์รี่พอตเตอร์เลยอ่ะ
เหรอ
เออ ใน ใน ในคลิปโฆษณา
อ๋อ
ยายชื่ออะไร ยายชื่อพี่พีคค่ะ พีค P E A K นะ ไม่ใช่พริกนะ <laughs> ไม่ใช่พริก
เผ็ดตายเลยอย่างนั้น
ไม่ใช่พริกกับเกลือนะ พี่เก่งสายไหนเหรอ พี่ไม่เก่งค่ะ เออ พี่แค่พูด
เล่นเอามัน
เออ พี่เล่น เล่นเอาความสนุก อ่ะ แบบเล่นเอาความสะใจดีกว่านะคะ แต่ว่าพี่ยังไม่เก่ง เล่นได้สองเดือนมั้ง แล้วก็วันหนึ่งก็เล่นน้อยนะคะ
เฮียอาทิตย์หนึ่งเล่นครั้งสองครั้งเอง
จบ จบไวจัง
เน็ตมีปัญหาจ้าไม่ได้อยากจบ
เน็ตมันมีเออ เน็ตมันมีปัญหานะคะ เล่นของเซิร์ฟไต้หวันมาโหดดี donate ละพี่ ไหนดูซิครับ บอกจะ donate มาห้าบาท <laughs> ขอบคุณสำหรับ donate ด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะ
โอเคห้าบาทน้องฮาร์ป
ลุงเลยครับเพราะมี skill หนึ่งดีมาก
สุรพัฒน์เศรษฐพงศ์
อ่า น้องฮาร์ปมาแล้วห้าบาท ขอบคุณมากค่ะ ช่วยกันห้าบาทสิบบาทก็ได้นะคะ อย่างน้อยช่วยค่าแอร์นะคะ
<laughs>
เฮ้ย ช่วงเนี้ยค่าไฟขึ้นนะ จากปกติค่าไฟอยู่พันหนึ่งประมาณพันหนึ่งนะ เก้าร้อยพันหนึ่ง เดี๋ยวนี้พันแปดพันเก้านะ
บ้าสองพันแปด
ถามจริง
จริง
โอ้
เดือนที่แล้วสองพันแปด
เหรอ
อืม
โอ้โหดเกิน มันพี่ต้องเรียกการไฟฟ้ามาคุยแล้วหนูว่ามันแพงเกิน
อืม เพราะว่าเวลาไปจ่ายเจอแต่ละคนนี่ก็ พันปลายๆอ่ะพันปลายๆเหยียบสองพันกับทุกคนอ่ะ
<laughs> โอ้มันโหดเกิน เล่นด้วย เออคุณประเสริฐเดี๋ยว เดี๋ยว add add เพื่อนมาแล้วไปเล่นนอกรอบเอานะคะ เพราะว่าวันนี้มันเน็ตไม่ดีนะคะ
เน็ตมีปัญหาจริงๆ
อืม ชื่อของพี่พิกในเกม อาร์ วี ชื่ออะไร
ให้น้องพลอยบอก
อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก็ได้นะคะ อู้เดี๋ยวอย่าเพิ่งชวนพี่มากันรัวๆเลยเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ พี่รับเพื่อนไม่ได้นะ เพื่อนเต็มแล้วก็คำขอค้างอยู่ ดูดิเพียบ
อือฮึ
เอ่อ ของเฮียอยู่ไหนนะ
ดูในรายชื่อเพื่อนไง
นี่ ยังไม่เห็นชื่อเฮียเลย โทรศัพท์ร้อนมากเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องพักหน่อย ไม่งั้นระเบิดแน่
นี่ไงนี่
นี่นี่นี่ ชื่อนี้นะคะ ชื่อเฮียชื่อนี้นะคะ หนุมาน ดอท แอล พี นะคะ
โปรไฟล์เป็นรูปลิโป้นะ
อืม ชื่อนี้นะ
เลเวล
คนแรก
เลเวลยี่สิบสองนะ
แอดคนนี้มานะคะ อ่า ยูกิฮิระพี่ยังไม่เล่นตอนนี้ พอจบ stream แล้ว หลังจากจบ stream ไปแล้วครึ่งชั่วโมงพี่ถึงจะเล่นค่ะ ขอไปอาบน้องอาบน้ำเตรียมนอนก่อนเนาะ อ่า โอเค งั้นก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเน็ตมันไม่ดีนะคะ
อือฮึ
<laughs> อย่าไป donate เลยห้าบาท ต้องไปให้ถึงห้าล้านบาทเลย โอ้ยมันก็เยอะไปยินดี
<laughs>
คนละสิบบาท สิบคนก็ร้อยหนึ่งนะ เออ
ห้าบาทสิบบาทก็ได้ทุกวันก็ด
ใช่
ี
แต่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย พี่จะได้มีเงินจ่ายค่าไฟนะคะ
อืม
ค่าไฟเดือนที่แล้วสองพันแปดนะคะ หนักนะหนัก
หนักมาก
<coughs> อ่า
มองค่าไฟทีแทบจะเป็นลม
พี่จันคะ ผมเล่นโลกิก่อนหน้านี้ ผมล็อกอย่างเดียวเลย ดีมากค่ะ ดีมาก
เออเฮียไม่มีตัวทดลองเล่นมันน่าจะมีให้ตัวทดลองเล่นนะ
มี
ไม่ใช่ไม่ถึงอยากจะเล่นอยากจะซื้อตัวไหนให้ลองเล่นตัวนั้นน่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ มันก็มีแบบ มันก็มี เขายังเคยลองเล่นเลยโลกิ
อืม
อ่ะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงไปเจอกันนอกรอบนะคะ
นอกรอบเนาะ
สำหรับคืนนี้ก็ขอบคุณทีมแอดมินทุกคนที่มาช่วยดูแลนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่แวะมารับชมด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่า เฮ้ย พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ใช่เป็นวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์ stream วันอาทิตย์นะจ๊ะแต่นอกรอบ
สตรีมวันอาทิตย์นะคะ
on ก่อนเนาะไปพักผ่อนก่อนเข้าห้องน้ำห้องน้ำอาบน้ำอาบน้ำนะกินข้าวกินข้าวไปอีกครึ่งชั่วโมง on ตัวรอเลย
<laughs> หนักๆอะไรน้องพลอย <laughs>
เฮ้ ยูกิฮิระรอแป๊บหนึ่งนะครึ่งชั่วโมงนะ
เออรอนิดนึง อ้าวน้องบอกตัวมังกรกาก เอ้ยก็ไม่กากนะ พี่ดูก็เก่งอยู่นะ
<laughs>
พี่จันอะไรเนี่ย แต่ละคนรักพี่มาก
คนเดียวกัน
อ่านแล้วรู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะ เอฟ ซี รัก
เอกรัตน์บอกผมเล่นเกมแล้วครับบายครับ
<laughs> โอเคค่ะ นอนหลับฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย